ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับต้องให้เครดิตเว็บไซต์ เก้าสิบ มิลกันด้วยครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่าทางด้านยะโฮร์ ดารุม ตักซินครับเล็งที่จะคว้าจูเนียร์ เอสตอร์กลับไปช่วยล่าแชมป์ในลีกของทางด้านมาเลเซียเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับแม้จะอยู่ในช่วงของรักษาการบาดเจ็บแต่ทางด้านจูเนียร์ เอสตอร์กลับเนื้อหอมไม่น้อยเมื่ออดีตทีมเก่าของจูเนียร์ เอสตอร์ครับอย่างทางด้านยะโฮร์ ดารุม ตักซินให้ความสนใจในตัวของทางด้านจูเนียร์ เอสตอร์ที่เล่นในตำแหน่งกองกลางและมิดฟิลด์ตัวรับโดยเติบโตมาจากทีมเยาวชนของทางด้านอัดเดอร์ชอตในประเทศอังกฤษไปร่วมทีมในซีซั่นหน้าเลยครับและทั้งนี้ครับการย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับเขาได้ย้ายมาค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับทางด้านสารวัตรและทางด้านยะโฮนี่เลยครับโดยคว้าแชมป์กับทางด้านยะโฮทั้งแชมป์ของทางด้าน เอ เอฟ ซี ครับแชมป์ลีกสามสมัยแชมป์ฟุตบอลถ้วยนอกจากนี้ครับยังเคยผ่านการติดทีมชาติมาเลเซียทั้งชุด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่จากนั้นในลีกที่สองของไทยลีก สองพันยี่สิบ เขาได้โยกมาเล่นในกับชลบุรี เอฟ ซี มีส่วนพาทีมเป็นรองแชมป์ของทางด้าน เอฟ เอ ครับนะฮะและทั้งนี้ครับก่อนที่ฉลามชลครับจะยื่นสัญญาหนึ่งปีเต็มให้เป็นรางวัลตอบแทนผลงานแต่ทว่าด้วยการบาดเจ็บทำให้ทีมอาจจะไม่ต่อสัญญากับจูเนียร์ เอสตอร์ทำให้ทางด้านยะโฮร์ ดารุม ตักซินครับอยากจะดึงตัวเขากลับไปเล่นในทีมของทางด้านลุสตานอิลาฮิฟสเตเดียมนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สองครับมากันที่ประเด็นนี้กันหน่อยครับน่าสนใจอยู่เหมือนกันครับเมื่อเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ตรงไงเครดิตกันหน่อยครับได้ออกมาตีข่าวครับว่าไม่ใช่แค่ บี จี ที่สนใจมีทีมบิ๊กเนมไทยลีกหวังที่จะปิดดิวเจริญศักดิ์อีกด้วยแหละครับโดยอย่างไรก็ดีครับกับความเคลื่อนไหวของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังอยู่ในช่วงดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างหนักในท้ายซีซั่นโดยปัจจุบันครับเคียวสมุทรมีเพียงแค่ ยี่สิบสอง แต้มจาก ยี่สิบหก เกมหลังอันดับที่ สิบห้า ของตารางไทยลีกซึ่งตามหลังศูนย์รอดปลอดภัยอยู่ถึง หก คะแนนและเหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นแหละครับโดยทั้งนี้ครับก็อาจทำให้มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับที่สมุทรปราการซิตี้อาจจะไม่สามารถหลีกพ้นจากการตกชั้นได้ในฤดูกาลนี้และต้องไปเริ่มต้นใหม่ในลีกรองซีซั่นหน้าซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริงก็อาจจะส่งผลให้มีการปล่อยตัวนักเตะตัวหลักหรือคีย์แมนของทีมอีกในช่วงตลาดนักเตะไทยลีกฤดูกาลใหม่และนักเตะที่เป็นข่าวลือมากที่สุดของตลาดนักเตะรอบนี้ก็คงหนีไม่พ้นทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ปีกขวาความเร็วสูงดีกรีทีมชาติไทยที่กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากการรักษาการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกเข่าด้านขวาฉีกและใกล้จะกลับมาลงสนามได้แล้วแหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับโดยก่อนหน้านี้ครับเจ้าตัวก็ได้ตกเป็นข่าวเป้าหมายของสโมสรชั้นนำอย่างทางด้าน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดทีมแชมป์เก่าของศึกลิเวอร์ลีกเนื่องจากกระต่ายแก้วครับกำลังขาดแคลนนักเตะทางกลับทั้งสองข้างเพื่อเข้ามาเติมเต็มระบบ สี่ สองสามหนึ่ง ของทางด้านมาโกโตะเทกุระโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็มีรายงานล่าสุดครับว่ามีอีกหนึ่งทีมบิ๊กเนมระดับรุ่นแชมป์ไทยลีกก็หวังที่จะปิดดีลเจ้าเทเช่นเดียวกันโดยพร้อมยื่นข้อเสนอค่าตัวจำนวนหนึ่งให้กับสมุทรปราการซิตี้ทันทีที่จบฤดูกาลนี้เพื่อหวังนำเข้ามาเติมเกมรุกทางกราบขวาให้วูบวาบมากยิ่งขึ้นให้กับทีมนะครับโดยทั้งนี้ครับถ้าสำหรับแอดถ้าให้แอดเดาไปแอดเดาไปที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีข่าวอย่างหนักในช่วงก่อนท่าที่ผ่านมาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับต้องให้เครดิตกันอีกครั้งครับสำหรับทางด้านเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ครับเมื่อได้ออกมาตีข่าวครับว่าทีมดังเจลีกเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอยืมมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมทีมนะครับเรื่องในก็ดีครับกับความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยที่ยังคงมีนักเตะระดับทีมชาติไทยตกเป็นข่าวกับสโมสรในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลเจลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาแต่ท้ายที่สุดแล้วครับแม้จะมีข่าวลือมากมายแต่ทว่าก็ไม่ได้มีการดิวย้ายตัวจากเมืองไทยไปสู่เจลีกอย่างที่เป็นข่าวแต่อย่างใดโดยในครึ่งซีซั่นแรกของเจลีก สองพันยี่สิบสอง มีเพียงแค่ชนาธิปสรงกระสินธ์เท่านั้นที่อยู่ในศึกฟุตบอลเจลีกหนึ่งกับทางด้านคาวาซากิฟอนตาเล่เลยครับและทั้งนี้ครับส่วนอีกรายก็คือทางด้านเจ้ายาสิทธิโชคปาโสที่อยู่กับ เอฟ ซี ลิวกิวในสัญญายืมตัวจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ทีมดังในศึกฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับล่าสุดทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย ดอทคอม ตรงไงเครดิตกันด้วยอีกครั้งครับก็ได้รับรายงานมาว่าในช่วงตลาดนักเตะเจลีกรอบที่สองกลางปีนี้จะมีสโมสรในเจลีกเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอยืมตัวนักเตะไทยซึ่งเป็นแข้งพรสวรรค์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่มีดีกรีทีมชาติไทยมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวเลยครับและหากนักเตะคนดังกล่าวครับโชว์ผลงานได้ดีในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังก็อาจจะมีการต่อสัญญายืมตัวหรือเซ็นสัญญาซื้อขาดในอนาคตอันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ ในขณะที่ประเด็นที่สี่ครับมากันที่ทางด้านบดินทร์ ผาลากันหน่อยครับออกมายืนยันครับหวังที่จะใช้ความมั่นใจจากทีมชาติไทยต่อยอดช่วยสิงห์เจ้าท่าเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านบดินทร์ ผาลาปีกซ้ายตัวเก่งของการท่าเรือ เอฟซีได้รับความไว้วางใจอย่างต่อเนื่องในทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของมาโน่ โพกิ้งโดยล่าสุดครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงและซัดประตูเอาชนะสุรินามไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เกมล่าสุดเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านบดินทร์ ผาลาครับได้ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งว่าการได้ลงเล่นให้กับทีมชาติและทำประตูได้เป็นการช่วยเพิ่มความมั่นใจและยอมรับครับว่าเทคนิคการเล่นของมาโน่ช่วยทำให้ตนเองมีโอกาสสอดแทรกในทีมมากขึ้นหลังจากยุคก่อนหน้านี้ครับแม้จะมีชื่อติดทีมชาติมาตลอดแต่ก็แทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริง และทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านบดินทร์ครับก็ได้ออกมายอมรับต่ออีกว่าครับต้องการรักษาผลงานให้ทีมอย่างต่อเนื่องกับเกมทีมชาติเพื่อกลับไปช่วยต้นสังกัดในเกมลีกซึ่งมีโปรแกรมนัดสำคัญต้องบุกไปเยือน บีจี ปทุม ยุไนเต็ดในวันเสาร์ที่สองเมษายนนี้โดยเป้าหมายสำหรับเกมที่เหลืออีกห้านัดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลก็หวังที่จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อพาทีมกลับมาสู่กลุ่มหัวตารางของไทยลีกให้จงได้เลยครับสำหรับทางด้านเจ้าโดมบดินทร์ ผาลาเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ทางด้านยูบองซูกันหน่อยครับแนวรุกของทางด้านเกาหลีใต้ของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซีได้ออกมายกย่องเจ้าอามศุภชัย ใจเด็ดหัวหอกของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดของทีมว่าที่แชมป์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าเป็นกองหน้าชาวไทยที่มีฝีเท้าดีที่สุดในขณะนี้พร้อมบอกจะไปไกลสู่ระดับกองหน้าตัวท็อปของทวีปเอเชียหากได้รับโอกาสไปค้าแข่งอย่างต่างแดนแหละครับอย่างไรก็ดีครับถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะต่างชาติที่แจ้งเกิดได้ยอดเยี่ยมในไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับแนวรุกเกาหลีใต้อย่างทางด้านยูบงซูของทางด้านฉลามชลชลบุรี เอฟซีครับล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมากล่าวยกย่องเพื่อนร่วมอาชีพอย่างทางด้านเจ้าอามศุภชัย ใจเด็ดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพเป็นกองหน้าไทยที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเรียกว่าครบเครื่องโดยทั้งนี้ครับยูบงซูครับยังบอกอีกด้วยว่าเชื่อว่านักเตะหากเจ้าอามได้รับโอกาสไปค้าแข้งอย่างต่างแดนเขาจะสามารถพิสูจน์ศักยภาพให้เห็นว่าเขาเองจะพัฒนาไปสู่การเป็นกองหน้าระดับท็อปของทวีปเอเชียได้อย่างแน่นอนอีกด้วยแหละครับโอ้โหไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่มีนักเตะต่างชาติออกมายกย่องกองหน้าคนไทยแบบนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ